พระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของแผ่นดินสยามนั้นมีมากมายหลายองค์ที่เห็นเด่นชัดก็คือองค์พระแก้วมรกตอันเป็นที่ยึดเหนี่ยวศรัทธาของชาวพุทธทั่วประเทศ แต่มีตำนานหนึ่งที่กล่าวถึงกันมานับร้อยปีเกี่ยวกับพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองห้าองค์หรือพระห้าพี่น้องอันได้แก่หลวงพ่อโตหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อบ้านแหลมหลวงพ่อทองหลวงพ่อวัดไร่ขิง โดยพระพุทธรูปทั้งห้าองค์นี้ต่างลอยทวนกระแสน้ำมาขึ้นตามวัดต่างๆจนถูกขนานนามว่าเบญจภาคีวารีปาฏิหาริย์ ตำนานของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าสร้างขึ้นในสมัยใดแต่สันนิษฐานว่าคงจะเป็นสมัยก่อนกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งในตำนานได้กล่าวไว้ว่าในสมัยก่อนมีพระภิกษุสงฆ์ชาวเหนือห้ารูปบวชจนสำเร็จอภิญญาสมาบัติถึงขั้นอริยบุคคล มีฤทธิ์มากได้ตั้งสัจจะอธิษฐานร่วมกันว่า เกิดมาชาตินี้จะขอบำเพ็ญบารมีช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์แม้ตายไปแล้วก็จะขอสร้างบารมีช่วยสัตว์โลกให้พ้นทุกข์ต่อไปจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน เมื่อพระสงฆ์ทั้งห้ารูปมรณภาพลงดวงจิตก็เข้าสถิตในองค์พระทั้งห้าองค์แล้วก็พากันแสดงฤทธิ์ลอยน้ำลงมาทางใต้ตามแม่น้ำสายหลักห้าสายเพื่อโปรดสัตว์ตามที่ประสงค์ไว้ได้แก่ ลำน้ำเจ้าพระยาคือหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน ลำน้ำเพชรบุรีคือหลวงพ่อทองวัดเขาตะเครา ลำน้ำบางปะกงคือหลวงพ่อพระพุทธโสธร ลำน้ำแม่กลองคือหลวงพ่อวัดบ้านแหลม และลำน้ำนครชัยศรีคือหลวงพ่อวัดไร่ขิง ในขณะที่อีกตำนานได้กล่าวไว้ว่าพระพุทธรูปทั้งห้าองค์สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วยศรัทธาอันแรงกล้าของสาธุชนที่เคารพในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นที่กราบไหว้บูชาและเป็นที่พึ่งทางใจ ต่อมาเมื่อคราวเสียกรุงครั้งที่สองข้าศึกพม่าเริ่มเข้ามาโจมตีพระนคร เผาวัดวอดวายไปทั่วรวมถึงหลอมเอาทองจากองค์พระไปทั้งหมดชาวบ้านเห็นท่าไม่ดีเกรงว่าพระพุทธรูปทั้งห้าองค์ที่รวมใจกันสร้างขึ้นนี้จะถูกทำลายจึงได้พร้อมใจกันต่อแพใหญ่อัญเชิญองค์พระทั้งห้าลงลอยแพไปตามน้ำเพื่อให้พ้นภัยและก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าขอให้ข้าศึกศัตรูทั้งหลายจงมองไม่เห็นองค์พระ ขอให้รอดปลอดภัยทุกประการหากท่านประสงค์จะขึ้นโปรดณที่ใดก็ขอให้ไปหยุดณที่แห่งนั้นเพื่อประดิษฐานเป็นมิ่งขวัญแก่บ้านเมืองนั้นสืบไปเถิด แล้วพระพุทธรูปทั้งห้าองค์ก็แสดงปาฏิหาริย์ลอยทวนกระแสน้ำไปตามลำน้ำสำคัญทั้งห้าสายอันได้แก่ หลวงพ่อโตลอยมาตามคลองสำโรงแล้วมาหยุดที่หน้าวัดพลับพลาชัยชนะสงครามต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดบางพลีใหญ่ใน หลวงพ่อพระพุทธโสธรลอยมาตามแม่น้ำบางปะกงมาหยุดอยู่ที่หน้าวัดเสาธงธรต่อมาจึงได้ชื่อว่าวัดโสธร หลวงพ่อบ้านแหลมลอยมาตามแม่น้ำแม่กลองมาหยุดอยู่ที่หน้าวัดบ้านแหลม หลวงพ่อทองลอยมาตามแม่น้ำเพชรบุรีมาหยุดที่หน้าวัดเขาตะเครา หลวงพ่อวัดไร่ขิงลอยมาตามแม่น้ำนครชัยศรีมาหยุดที่หน้าวัดไร่ขิง ต่อมาพระพุทธรูปทั้งห้าองค์ก็ได้ถูกอัญเชิญขึ้นประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปสำคัญของท้องถิ่นนั้นไปโดยปริยายและถือเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่สำคัญของประเทศไทยอีกด้วย ในสมัยรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงได้เคยกล่าวถึงหลวงพ่อพระพุทธโสธรเมื่อคราวเสด็จประพาสฉะเชิงเทราเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เอาไว้ว่า พระพุทธรูปทำด้วยศิลาแลงทั้งนั้นองค์ที่สำคัญว่าเป็นหมอดีนั้นคือองค์ที่อยู่ตรงกลางดูรูปตักและเอวงามเป็นทำนองเดียวกันกับพระพุทธรูปเทวปฏิมากร แต่ตอนบนกลายเป็นด้วยฝีมือผู้ปั้นไปว่าลอยน้ำมาก็เป็นความจริงเพราะเป็นศิลาคงจะไม่ได้ทำในที่นี้ และในปี สองพันห้าร้อยเก้า ภาพมหามงคลที่คนไทยไม่เคยลืมก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงปิดทองหลังองค์หลวงพ่อโสธรเมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพระราชพิธีวันวิสาขบูชาณวัดโสธรวราราม สื่อให้เห็นถึงการทรงงานของพระองค์ท่านที่ทำความดีแม้ไม่มีใครเห็นถือเป็นแนวคำสอนของพระองค์ท่านที่ได้พระราชทานแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยให้ยึดถือกันสืบมาจนปัจจุบัน พระพุทธรูปทั้งห้าองค์นี้ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของไทยมานับร้อยปีโดยเนื้อแท้จริงๆแล้วแสดงให้เห็นถึงความเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อพระพุทธศาสนาที่ช่วยกันอนุรักษ์ศิลปะอันเก่าแก่ของบ้านเมืองไว้ไม่ให้ถูกทำลายหรือสูญหายไป ปัจจุบันผู้คนจากทั่วทุกสารทิศต่างหลั่งไหลไปกราบสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าองค์นี้ไม่ขาดสาย บางคนไปเพื่อขอพร บางคนไปเพื่อตามรอยประวัติศาสตร์ตำนานพระพุทธรูปลอยน้ำแต่ทั้งหมดนี้ก็อาศัยแรงแห่งศรัทธาเป็นสำคัญไม่ว่าจะผ่านไปกี่ร้อยกี่พันปีศิลปะวัตถุเหล่านี้ก็ยังควรคู่แก่การดำรงรักษาไว้ให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาและแผ่นดินไทยสืบไป